โรงเรียนตำบลโคกกรวด ผดุงรัฐประชานุกูล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขตหนึ่ง ขอนำเสนอกิจกรรมการเรียนการสอนโครงงานอาชีพ ในการสร้างผลิตภัณฑ์โต๊ะ เพื่อฝึกทักษะอาชีพให้กับนักเรียน ตลอดจนการเรียนรู้การใช้เครื่องมือช่าง วัสดุอุปกรณ์ในการทำงานช่าง สิ่งที่นักเรียนจะได้จากการเรียนรู้โครงงานอาชีพในครั้งนี้ ได้แก่การฝึกทักษะการเรียนรู้การใช้เครื่องมือช่าง การศึกษาทำความเข้าใจวัสดุในการผลิต คุณสมบัติต่างๆ ที่จะนำมาใช้ในการผลิตโต๊ะ การฝึกทักษะการทำงานเป็นทีม การวางแผนการทำงานเป็นทีม การทำงานเป็นขั้นตอน เรียนรู้และฝึกการแก้ปัญหาในระหว่างการปฏิบัติงาน ได้เรียนรู้และศึกษาต่อยอดเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพและการศึกษาต่อ วัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้ในการผลิตโต๊ะในครั้งนี้ ได้แก่ เหล็กกล่อง ไม้ยางประสานขนาด สิบสี่ มิล สีน้ำมัน สีรองพื้นเหล็ก สีย้อมไม้ แปรงทาสี น็อตยึด และเครื่องมือช่างเมื่อเราได้แบบและวัสดุอุปกรณ์พร้อมแล้ว เราก็ดำเนินการตามขั้นตอนในการผลิตโต๊ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ทาสีรองพื้นเหล็กเพื่อป้องกันสนิม ขั้นตอนที่สอง ตัดเหล็กตามขนาดที่ได้ออกแบบไว้ ขั้นตอนที่สาม นำเหล็กที่ตัดไว้มาประกอบเป็นโครงโต๊ะ โดยการเชื่อมด้วยเครื่องเชื่อมไฟฟ้า ในการเชื่อมด้วยเครื่องเชื่อมไฟฟ้า จะต้องสวมใส่อุปกรณ์ที่ป้องกันอันตรายที่จะเกิดจากการเชื่อมด้วยเครื่องเชื่อมไฟฟ้าด้วยขั้นตอนที่สี่ เมื่อได้โครงโต๊ะเรียบร้อยแล้ว ให้นำมาขัดรอยเชื่อมให้เรียบสวยงามขั้นตอนที่ห้า เจาะรูด้วยสว่านไฟฟ้าสำหรับยึดพื้นโต๊ะขั้นตอนที่หก ทาสีน้ำมัน โครงโต๊ะ ขั้นตอนที่เจ็ด ตัดไม้ตามแบบที่กำหนดแล้วขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์หยาบ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ขัดซ้ำอีกรอบด้วยกระดาษทรายเบอร์ละเอียดให้เรียบเนียนที่สุด ขั้นตอนที่ แปด ยึดแผ่นไม้พื้นโต๊ะเข้ากับโครงโต๊ะด้วยน็อตและสว่านไฟฟ้า ขั้นตอนที่ เก้า เป็นการทาสีเคลือบย้อมไม้เพื่อให้พื้นไม้มีความสวยงาม คงทน และกันน้ำได้ด้วย ขั้นตอนสุดท้าย ใส่ยางรองขาโต๊ะ จากการสังเกตกิจกรรมในครั้งนี้ นักเรียนมีความสนใจในกิจกรรมเป็นอย่างมาก มีความตื่นเต้นที่จะได้ใช้เครื่องมือช่างต่างๆ นักเรียนไม่เบื่อเพราะได้ปฏิบัติจริง แต่ทักษะงานช่างนี้จำเป็นต้องใช้เวลาในการฝึกฝน และอยู่ภายใต้หลักความปลอดภัยเป็นที่หนึ่ง ภายใต้การกำกับดูแลของคุณครูพิทักษ์ โพนทุมมา ผู้ฝึกสอน และสุดท้ายขอขอบพระคุณ นายสามารถขอพึ่งกลาง ผู้อำนวยการโรงเรียนตำบลโคกกรวด ผดุงรัฐประชานุกูล ที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะงานช่าง เพื่อพัฒนาต่อยอด และสร้างงานสร้างอาชีพ เพื่อพัฒนาประเทศชาติต่อไป